نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجهم إلى يوم الدين وبعد. فقد قال الله عز وجل في قرآنه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم ترحمون. ท่านพี่น้องผู้ศรัทธามั่น ในเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่รักและเคารพทั้งหลาย ขอย้ำเตือนท่านทั้งหลายและตัวของข้าพเจ้าเองเป็นสำคัญ ให้เราจงตั้งมั่นอยู่ในการยำเกรงต่อเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่เสมอ โดยการหมั่นปฏิบัติในสิ่งที่พระองค์ทรงใช้ และไม่กระทำในสิ่งที่พระองค์ทรงห้าม อัตตักวาการยำเกรงนี่แหละจะทำให้เรานั้น เป็นผู้ที่เป็นผู้ที่อยู่รอด และมีความสุข ทั้งในดุนยาแห่งนี้ และในอาคิเราะห์หน้าโน้น ท่านทั้งหลายที่รักและเคารพครับ ก่อนที่จะพูดจาปราศัยอะไรกันในวันนี้ ลำดับแรก ขอย้ำเตือนท่านทั้งหลายด้วยความห่วงใย ว่าในขณะที่คุตบะห์กำลังดำเนินอยู่ อย่าพูด อย่าคุย นอกเสียจากจำเป็นจริงๆ เพราะการพูดการคุยขณะคุตบะห์กำลังดำเนินอยู่นั้น ยังผลให้ท่านนั้นไม่ได้รับอะไรเลยจากการมาวันศุกร์ในวันนี้ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียดาย ท่านทั้งหลายที่รักและเคารพครับ เวลาเราทำงานทำการประกอบธุรกิจ ได้ทรัพย์สินเงินทองสะสมมา จะมากมาย ปานใดก็แล้วแต่ สิ่งที่เรานั้น หวั่นเกรง หวั่นกลัว จะมากจะน้อยก็แล้วแต่ นั่นก็คือ กลัวว่าทรัพย์สินเงินทองเหล่านั้น มันจะหมดไป กลัวว่าเรานั้นอาจจะเกิดความผิดพลาด ในวันหนึ่งวันใด จะโดยเจตนาหรือไม่ก็ตาม จนกระทั่งอาจเป็นเหตุให้เรานั้น ล้มละลายในชีวิต สิ้นเนื้อประดาตัว เป็นคนสิ้นไร้ไม้ตอกไม่มีทรัพย์สินติดตัว เป็นเรื่องที่เราทั้งหลายในฐานะปุถุชน กลัว ว่ามันจะเกิดขึ้น แต่มีความล้มละลายประเภทหนึ่ง ที่มันน่ากลัวยิ่งกว่า การล้มละลายเรื่องของทรัพย์สิน นั่นก็คือการล้มละลายความดี ครั้งหนึ่ง ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าวกับบรรดาซอฮาบะห์ว่า อะตัดรูนะมานิลมุฟลิส ท่านทั้งหลายรู้ไหม ว่าใครกันคือผู้ที่ล้มละลาย นบีจั่วหัวข้อมาอย่างนี้ ซอฮาบะห์เกิดความ ตื่นตาตื่นใจเป็นอย่างยิ่ง ใครกันที่เป็นผู้ที่ล้มละลายท่านรู้ไหม ก็รู้บรรดาซอฮาบะห์ตอบว่า อัลมุฟลิสุฟีนะ คนที่ล้มละลายในหมู่พวกเรานั้นก็คือ มันลาดิรฮะมะละฮู วะลามาตาอะ ก็คือคนที่ไม่มีทรัพย์สินเงินทอง ไม่มีสมบัติพัสถาน ติดตัวเลย ล้มละลายสิ้นเนื้อประดาตัว ฟะกอละศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านรอซูลุลลอฮ์ได้กล่าวต่อว่า อินนัลมุฟลิสะมินอุมมะตี จริงๆแล้ว ผู้ที่เป็นผู้ ล้มละลาย ในหมู่ประชาชาติของฉันนั้นคือ มันยะตียอมัลกิยามะห์ บิศอลาตินวะซะกาติน ก็คือคนซึ่งที่ ในวันกิยามะห์ เขามาปรากฏตัว พร้อมกับการละหมาด พร้อมกับซะกาต พร้อมกับคุณงามความดีต่างๆที่เขาเคยสั่งสมมา วะยะตีวะกัดชะตะมะฮาซา เขามาปรากฏตัวในสภาพที่ เขาเคยด่าคนนู้น ในหะดีษใช้คำว่าด่าคนนู้น วะกอซะฟะฮาซา กล่าวหาคนนั้น จริงไม่จริงก็แล้วแต่ กล่าวหาถ้าเป็นเรื่องเท็จก็เป็นการใส่ร้ายป้ายสี วะอากะละมาละฮาซา ช่อฉนคดโกงทรัพย์สินเงินทองไม่ว่าจะมากหรือน้อยของคนนู้น วะซะฟะกะดะมะฮาซา และก็สังหารล่วงละเมิดต่อชีวิตคนนู้น วะฎอรบะฮาซา กลั่นแกล้ง ทำร้ายทำลายคนนั้นคนนี้ แล้วผลเป็นอย่างไร ฟะยุอตอฮาซามินฮัสนาติฮิ ผลก็คือคุณงามความดีที่เคยกระทำไว้ แล้วติดตัวมาหวังว่าจะเป็นเสบียงอาคิเราะห์ป้องกันไฟนรกให้กับตัวเอง มายืนยันแสดงผลงานต่อหน้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา กลับต้องถูกตัดแล้วก็โยนไปให้คนที่เคยล่วงละเมิดกล่าวร้ายด่าทอกล่าวหาคนเหล่านั้นคนเหล่านี้ ยังไม่ได้ใช้พูดง่ายๆแต่ต้องตัดโยนไปให้กับคนอื่นก่อนในฐานะ ที่ตนเองเคยล่วงละเมิดและมาวันนี้เป็นวันแห่งการชดใช้ ฟาอินฟานิยะฮัสนาตุฮูและแล้ว เมื่อคุณความดีของตนเองหมดลง หมดหน้าตักเสียแล้ว กับละอันยุกฎอมาอะลัยฮิ ก่อนที่จะชดใช้สิ่งที่เคยล่วงละเมิดต่อคนอื่น หมดแล้ว หมดหน้าตักความดีหมดแล้วใช้เขาหมดแล้ว อุคิซะมินคอตอยาฮุม แต่การล่วงละเมิดที่เคยกระทำของคนอื่นยังชดใช้ไม่หมดเพราะฉะนั้นความผิดบาปของคนต่างๆเหล่านั้นที่เคยล่วงละเมิดต่อพวกเขาจะถูกโยนกลับมาให้กับเรา ซุมมาตุริฮะฟินนา แล้วในท้ายที่สุด แล้วในท้ายที่สุด ความดีโยนให้เขา ความชั่ว ถูกตัดโยนมาให้ตัวเองจากคนอื่น แล้วตัวเองก็ต้องไปถูกจองจำในนรกญะฮันนัมในท้ายที่สุด วัลอียาซุบิลลาห์ ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงคุ้มครองเราด้วย ความดีจะว่าไปแล้ว บางครั้งมันก็ทำง่าย ซอดาเกาะห์เล็กๆน้อยๆขจัดเพศภัยขยับหนามขวากออกจากถนนหนทางก็ถือเป็นซอดาเกาะห์ พูดดีๆไม่กระโชกโฮกฮากไม่ล่วงละเมิดใครไม่หยาบไม่คาย ไม่เอะอะมะทึ่งฮือมาพาโวย ก็ถือเป็นความดีแล้ว บางครั้งก็มองว่าง่าย แต่หลายๆครั้งก็ยากอยู่ ต้องเสียสตุ้งสตังค์ ข้ามน้ำข้ามทะเล เดี๋ยวจะเชือดกุรบานอีกแล้ว ส่วนหนึ่งก็ ห้าพัน ตัวหนึ่งก็ สามหมื่นห้าพัน ไม่น้อยเลยทีเดียว เปรียบเทียบกับการทำงานในแต่ละวันของเราณวันนี้ หลายๆครั้งความดีกว่าจะทำนั้นยาก เมื่อทำยาก จงรักษามันไว้ให้ดี จงรักษามันไว้ให้ดี อย่าไปตัดโยนให้กับคนอื่น ด้วยวิธีการดังที่กล่าวมาแล้ว อย่าไปกล่าวหาใครโดยพล่อยๆ อย่าพูดจาลับหลังกันโดยไม่จำเป็น ถ้าจำเป็นต้องการสืบสอบสวนเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็ว่ากันไป แต่อย่าอร่อยปาก ฟังคำสอนของท่านรอซูลุลลอฮ์รอซูลุลลอฮ์แล้ว ฟังคำสอนย้อนมองตัวเอง ฟังคำสอนย้อนมองตัวเอง นี่ไม่ใช่ละครน้ำเน่า แต่นี่คือเรื่องจริง นี่คือความห่วงใยจากท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพราะพระองค์รู้ดีว่าต่อไปอุมมะห์ของพระองค์จะเป็นอย่างนี้กันมาก แล้วก็เป็นจริงๆ โดยเฉพาะยิ่งตัวเราเอง ขอฝากคำสอนนี้ ให้ทั้งตัวผู้พูดเอง และก็ตัวผู้ฟัง ให้ตระหนักย้ำคิดมากๆ ก่อนที่เราจะทำอะไรไปสักอย่างหนึ่ง ก่อนที่จะกล่าวอะไรไปสักคำหนึ่ง ว่าคนที่เราพูดถึงเขาเนี่ย สมควรไหม จำเป็นไหม ใครก็ตามมากล่าวหาพูดจาให้ร้ายคนอื่นกล่าวลับหลังคนอื่นให้เราฟัง โดยที่มีความจำเป็นอะไรเลย คำถามถามว่า วันหนึ่งคนคนนั้นไปคุยกับคนอื่น เขาจะนินทาเราไหม เขาจะให้ร้ายเราไหม เพราะฉะนั้น ก็หลีกเลี่ยงอย่าฟังเสีย คนคนนั้นเราเตือนได้ก็เตือนเสีย อย่าอร่อยปากกัน เพราะทุกครั้งที่เราอร่อยปาก นั่นหมายความว่าคุณความดีของเรานั้นลดหายไป ลดหายไป มีแต่ขาดทุน มีแต่ขาดทุน ความดีนั้นทำยาก การรักษาความดียิ่งยากใหญ่ การเป็นแชมเปี้ยนว่ายากแล้ว การรักษาแชมป์ยิ่งยากกว่า ขอให้เราทั้งหลายนั้นหวงแหนความดีที่เราเพียรสั่งสม ทำความดีให้มาก แล้วก็ระมัดระวังอย่าได้ตกไปในความผิดบาปต่างๆ อย่าชะล่าใจ อย่าประมาท คิดว่าเราทำดีเยอะแล้ว ละหมาดสะอาดแล้ว ฉันเป็นคนดีเลิศประเสริฐศรีแล้ว แต่อีกมุมหนึ่ง อีกมิติหนึ่ง เราระมัดระวังคำพูดคำจาของเรามากน้อยแค่ไหน เพียงแค่หะดีษนี้ หะดีษนี้บทเดียว แค่เรื่องคำพูดคำจาของเราที่ไม่เหมาะไม่ควร มันก็เป็นอันตรายมากแล้ว ในทางกลับกัน ถ้าสังคมของเราเริ่มต้นจากครอบครัว สังคมเล็กๆ ครอบครัวเป็นสังคมที่เล็กที่สุดในโลก แต่เป็นสังคมที่สำคัญและยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ถ้าในครอบครัว มีแต่คำพูดที่กล่าวร้ายกัน เอะอะมะทึ่ง มีแต่คำพูดจาหยาบคาย ขึ้นก็ด่า ลงก็ด่า ด่าเช้าด่าเย็น ถามว่าในครอบครัวเรานั้นจะมีบารอกะห์ จะมีความสิริมงคลแค่ไหนล่ะ แล้วยิ่งเป็นพ่อเป็นแม่ด้วย การด่าทอของเรานี้นั้น ถือเป็นดูอาทับถมลูกของเรา พูดอะไรปากเค็ม ลูกเป็นเช่นนั้น มีมากน้อยมาแล้วที่บอกว่า มึงจะไปตายที่ไหนก็ไป ขออภัยที่ต้องเรียนกันตรงๆ จะไปตายที่ไหนก็ไป พ้นหน้าไม่กี่นาทีตายจริงๆ วัลอียาซุบิลละห์ พูดไปด้วยอารมณ์โกรธอารมณ์โมโห แต่หารู้ไหม นั่นคือดูอาสาปแช่งลูกของเรา วัลอียาซุบิลละห์ ขออัลเลาะห์ตะอาลาทรงโปรดคุ้มครองท่านทั้งหลาย ให้รักษาความดีและระมัดระวัง กิริยาวาจาของเราให้มาก แล้วเรานั้นจะเป็นคนที่ปลอดภัยทั้งโลกนี้และก็โลกหน้า ไม่เป็นคนที่ล้มละลายในวันกิยามะห์ อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม วัลอัศริอินนัลอินซานะลฟีคุสร อิลลัลลซีนะอามานูวะอามิลุศศอลิฮัต วะตะวาศอบิลฮัก วะตะวาศอบิศศอบร อะกูลุกอลีฮาซา วะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมมินกุลลิซัม ฟัสตัฆฟิรูฮ์ อินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม.